หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่เรียบง่าย ทนทานและดูแลรักษาง่าย Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย ด้วยดีไซน์คลาสสิกเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และต้นทุนการใช้งานที่ต่ำทำให้ GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลายเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ หัวใจหลักของ GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ที่ให้พละกำลังพอเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมืองและชานเมือง ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพอากาศร้อนของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ ดีไซน์คลาสสิกเรียบง่ายแต่ลงตัว Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของความคลาสสิกด้วยไฟหน้ากลม ถังน้ำมันทรงเรียบและเบาะนั่งยาวที่รองรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้สบายๆ โดยวัสดุที่ใช้มีความแข็งแรงทนทาน ไม่เน้นความหวือหวาแต่ให้ความรู้สึกมั่นคงและใช้งานได้จริง ซึ่งตอบโจทย์คนที่ต้องการรถที่ขี่แล้วใช้งานได้ทุกวัน ระบบการสะเทือนและการควบคุม ในด้านของช่วงล่าง GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ที่รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แม้จะวิ่งบนถนนที่ครุขระหรือไม่เรียบ ระบบเบรกหน้าหลังแบบดรัมเบรกช่วยชะลอความเร็วได้อย่างมั่นใจแม้ในภาวะเร่งด่วน เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปที่ไม่เน้นความเร็วสูง ขี่ง่ายมือใหม่ก็ใช้งานได้ ด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบาบวกกับความสูงเบาะที่พอเหมาะ GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จึงเป็นรถที่ขี่ง่ายแม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์ก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ธรรมดาแบบ สี่ สปีดช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมแรงบิดได้ตามต้องการ และยังเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกฝนทักษะการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการใช้งานทุกวัน Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วหรือความหรูหรา แต่มุ่งเน้นไปที่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปทำงานขี่ส่งของหรือขี่ในพื้นที่ชนบทด้วยความประหยัดน้ำมันความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงทำให้ GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่ใช้งานได้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ ความคุ้มค่าที่หาได้ยาก ในยุคที่มอเตอร์ไซค์หลายรุ่นเริ่มหันไปเน้นเรื่องดีไซน์ล้ำสมัยหรือเทคโนโลยีขั้นสูง Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงยืนหยัดด้วยความเรียบง่ายและการใช้งานจริง ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นที่หาได้ยากในปัจจุบัน สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถที่ ซื้อแล้วใช้ได้นานไม่จุกจิก GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุด สรุป Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์คนไทยได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นในด้านความทนทานความประหยัดและความเรียบง่ายในการใช้งานเป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มองหารถคู่ใจไว้ใช้งานยาวๆ และไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมบำรุงหรืออะไหล่ เพราะ Honda ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ